สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง GOLFY WANG Channel นะครับ และหนังที่ผมจะหยิบมาสปอยในวันนี้ก็คือ Train to Busan ภาค สอง เป็นหนังในปี สองพันยี่สิบ เพื่อไม่เป็นการไม่เสียเวลา ไปรับชมสปอยได้เลยครับ เรื่องเปิดมาที่ครอบครัวหนึ่งที่กำลังขับรถพากันไปไหนสักที่ และในระหว่างทางก็ได้มีบทสนทนาระหว่างคนขับรถและคนในสายโทรศัพท์ ใจความประมาณว่ากำลังไปกับครอบครัวพี่สาว รอเราด้วย ผู้กองได้ขับรถไปสักพัก ก็มีชายหญิงคู่หนึ่งกำลังยืนโบกรถอยู่ ผู้กองค่อยๆชะลอรถ และผู้ชายคนนั้นก็ได้เดินเข้ามาและขอติดรถไปด้วย ผู้กองก็ดูเหมือนว่าจะช่วย แต่เขาเหลือบไปเห็นรอยเลือดที่ติดอยู่บนเสื้อของชายคนนั้น ผู้กองจึงตัดสินใจจะขับรถหนีไป แต่ผู้หญิงก็อุ้มเด็กขึ้นมา และบอกว่าถ้าไม่กล้ารับเราขึ้นไป ได้โปรด ให้เด็กได้ขึ้นรถไปกับพวกคุณด้วยเถอะ แต่ผู้กองก็ใจแข็งไม่ยอมรับเด็กนั้นขึ้นรถไปด้วย และผู้กองก็ได้ขับรถไปต่อ หนังได้ตัดมาที่รายการทีวีรายการหนึ่งที่กำลังสัมภาษณ์หนุ่มนักธุรกิจคนหนึ่ง พิธีกรได้สอบถามถึงเรื่องไวรัสที่กำลังระบาดอยู่ณตอนนี้ หนุ่มคนนั้นได้บอกว่ามันเริ่มจากโรงงานชีวภาพแห่งเกาหลีใต้ ยังไม่แน่ชัดว่าไวรัสนี้มันแพร่ระบาดได้ยังไง เกิดความโกลาหลในเกาหลีใต้ ผู้คนเริ่มเชื่อพื้นที่ปลอดภัยทางใต้ หรือที่เรียกกันว่าปูซาน แต่สุดท้ายก็ไม่มีที่ไหนปลอดภัยอีกแล้ว แม้แต่ปูซาน แต่มันมีอยู่ที่หนึ่งเหนือคาบสมุทรเกาหลี มันเป็นที่ที่ปลอดภัยแน่นอน และที่นั่นก็คือเกาหลีเหนือนั่นเอง ตัดมาที่ผู้กองและคนอื่นๆ ที่กำลังอพยพขึ้นเรือ หลังจากที่ทุกคนได้อพยพขึ้นเรือกันสำเร็จแล้ว เรือก็ได้ออกเดินทางมุ่งหน้าไปที่เกาหลีเหนือ และในเวลานั้นผู้กองก็ได้นั่งคุยกับพี่สาว แต่จู่ๆก็มีทหารคนหนึ่งเดินมาบอกว่า ทางเราจำเป็นต้องเปลี่ยนเส้นทางมุ่งหน้าไปสู่ฮ่องกงแทน ผู้กองก็สงสัยจึงได้ไปสอบถามกับผบ.ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ และในเวลานั้นที่ห้องรวมคนอพยพที่ขึ้นเรือมา มีชายคนหนึ่งเขาได้ติดเชื้อ และกำลังจะกลายเป็นซอมบี้แบบเต็มตัว ตัดมาที่ผู้กองเขาได้มาสอบถามผบ.ว่าทำไมถึงได้เปลี่ยนเส้นทาง แต่ผู้กองก็ไม่ได้รับคำตอบจากผบ.ถึงเหตุผลที่ต้องเปลี่ยนเส้นทาง ต่อมามีทหารคนหนึ่งเขาได้มาแจ้งกับผบ.ว่าพบผู้ติดเชื้อที่ห้องชั้นล่าง ผู้กองได้วิ่งไปที่นั่นโดยทันที พอผู้กองมาถึง ก็ได้พบว่า ทุกคนที่อยู่ในห้องนี้ได้ถูกซอมบี้กัดไปหมดแล้ว เหลือแต่คนที่มาต่อแถว รอรับถุงยางชีพในเวลานั้น เพราะพวกเขาไม่ได้อยู่ในห้องในเวลานั้นนั่นเองครับ แต่พี่สาวของผู้กองที่อยู่ในห้องนั้น มีเพียงแค่เธอเป็นคนสุดท้าย ที่ยังไม่ติดเชื้อ แต่ก็เกิดเรื่องน่าเศร้าขึ้น หลานชายของผู้กองได้ติดเชื้อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผู้กองได้พยายามพาพี่สาวของเขาหนีออกมา แต่พี่สาวของเขาก็ไม่ยอมหนีออกมาด้วย เพราะว่าเธอทำใจไม่ได้ เธอจึงขอตายพร้อมกับลูกชายของเธอ และผู้กองก็ได้หนีออกมา และกำลังจะปิดประตูเพื่อขังคนที่ติดเชื้อไว้ข้างใน แต่ในจังหวะนั้นพี่เขยของผู้กองที่กลับมาจากรับถุงยางชีพ เขาได้เดินมาเจอพอดี พี่เขยของเขาพยายามจะวิ่งเข้าไปช่วยภรรยาและลูกชาย แต่ก็ถูกผู้กองห้ามไว้ และผู้กองก็ปิดประตูไป เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ทำให้ผู้กองและพี่เขยเสียใจเป็นอย่างมาก ณ หอพักแห่งหนึ่ง มีผู้ชายสี่คน มาตามตัวจองซุก เพื่อที่จะพาจองซุกไปหาหัวหน้าของเขา ตัดมาที่ออฟฟิศของหัวหน้าแก๊ง หัวหน้าแก๊งได้เล่าถึงเงินที่อยู่คาบสมุทรเกาหลีใต้ ที่กลายเป็นเขตกักกันแล้วณปัจจุบันนี้ หัวหน้าแก๊งได้เล่าว่าจากที่ได้ยินมามีรถบรรทุกขนเงิน จำนวน ยี่สิบ ล้านดอลลาร์ นั้นได้หายไป ติดต่อครั้งสุดท้ายได้ที่สะพานโอมะ สิ่งที่พวกพระเอกจะต้องทำคือ เข้าไปหารถบรรทุก และกลับออกมาพร้อมเงิน ทีมพระเอกได้วางแผนกับทีมสอง โดยทีมพระเอกนั้น จะเข้าไปข้างในและนำรถบรรทุกออกมา โดยทั้งสองทีมจะใช้โทรศัพท์ดาวเทียมสื่อสารกันตอนนี้ออกมา ทันทีที่ถึงฝั่งทีมพระเอก ได้ใช้รถเก๋งเป็นยานพาหนะในการตามหารถบรรทุก หลังจากที่หารถบรรทุกได้สักพัก พวกเขา ก็เจอกับรถบรรทุกที่เป็นเป้าหมายเขาจนได้ ตัดมาที่ผู้หญิงสองพี่น้องปริศนาที่กำลังซุ่มดูทีมพระเอกอยู่นั้น ทั้งสองได้พูดคุยกัน และได้พูดถึงหน่วยหกสามหนึ่ง ส่วนทางด้านทีมพระเอก ที่พบรถบรรทุกแล้ว และได้ทำการนำรถบรรทุกออกไป หลังจากที่พวกเขานำรถบรรทุกออกมาได้สักพัก ก็มีกลุ่มคนปริศนาโจมตีรถบรรทุกพวกเขา จึงทำให้คนในทีมพระเอก ตายไปถึงสองคน เหลือเพียงแค่พระเอกและพี่เขย จองซุก ได้รับความช่วยเหลือจากสองพี่น้อง จูนิและจุนอี ส่วนพี่เขยได้หนีเข้าไปหลบในตู้รถบรรทุกขนเงิน ส่วนกลุ่มที่ลอบโจมตีรถบรรทุกพวกเขาก็คือหน่วยหกสามหนึ่งนั่นเองครับ จูนิจุนอีได้พาจองซุกมาพักที่บ้านพวกเขา แต่พอจองซุกได้เห็นหน้ามินจอง แม่ของจูนิและจุนอี จองซุกก็จำได้ในทันทีว่าผู้หญิงคนนั้นก็คือคนเดียวกันกับที่ขอความช่วยเหลือเขาเมื่อสี่ปีก่อน ส่วนทางด้านพี่เขยที่ซ่อนอยู่ในรถบรรทุก เขาก็ถูกจาฮังจับไปลงแข่ง และการแข่งขันของคนที่นี่ก็คือ เขาจะเอาคนลงไปอยู่ในกรงเดียวกับซอมบี้ และจับเวลาใครที่สามารถอยู่จนเวลาหมด ก็จะเป็นผู้ชนะ ตัดมาทางจองซุก เขาได้ถามมินจองว่า ทหารที่ดักโจมตีพวกเขานั้นคือใคร มินจองบอกว่า เราเรียกมันว่าหน่วยหกสามหนึ่ง เป็นหน่วยที่ถูกส่งมาช่วยพลเรือน หลังจากที่ช่วยพลเรือนได้สำเร็จ หน่วยทหารได้ทำการส่งคำขอความช่วยเหลือ แต่พวกเขาก็ไม่ได้รับการติดต่อกลับมาแต่อย่างใด พวกเขาขอความช่วยเหลือแบบนี้นานนับสองปี พวกเขาจึงถอดใจและใช้ชีวิตอยู่แบบไร้กฎหมาย ตัดมาที่ผู้กองโซหัวหน้าของหน่วยหกสามหนึ่ง เขาได้รับรายงานจากคิมลูกน้องคนสนิทว่ามีคนกลุ่มหนึ่งมาลักลอบขนเงินจากรถบรรทุกไป จากนั้นผู้กองโซก็ได้มาเช็คเงินที่รถบรรทุก และได้เจอกับโทรศัพท์ดาวเทียมของพี่เขยของจองซุกที่ทำตกไว้ในตู้ จากนั้นก็มีสายเรียกเข้าจากทีมสอง ผู้กองโซได้รับสาย ผู้กองโซนั้นได้ตกลงกับทีมสองว่าเขาจะนำรถบรรทุกไปส่งที่ท่าเรืออินชอน ตัดมาที่จองซุก เขาได้วางแผนกับมินจอง ว่าเขาจะไปขโมยรถบรรทุกจากหน่วยหกสามหนึ่ง และนำรถบรรทุกไปส่งที่ท่าเรือและหนีออกไป ก่อนที่จะออกเดินทาง พ่อของมินจองครับได้ใช้วิทยุสื่อสาร ไปหาทหารที่ชื่อว่าเจน เพื่อขอให้เจนนำฮอมารับที่ท่าเรืออินชอน หลังจากที่จองซุกและมินจองได้วางแผนขโมยรถบรรทุกนั้น พวกเขาทั้งห้าคน จองซุก มินจอง จูนิ จุนอี และพ่อของมินจอง ได้ออกเดินทางไปที่ค่ายของหน่วยหกสามหนึ่ง จองซุกและมินจองได้ลักลอบเข้าไปในค่าย และให้อีกสามคนนั้นรอในรถ หลังจากที่ทั้งสองเข้ามาในค่ายได้สำเร็จแล้ว ทั้งสองก็มุ่งหน้าไปที่รถบรรทุกทันที ตัดมาที่ผู้กองโซ ที่กำลังวางแผนนำรถบรรทุกออกไปจากค่าย โดยที่ไม่ให้จ่าฮังนั้นรู้ตัว จากนั้นผู้กองโซก็ได้สั่งให้คิมไปเตรียมรถบรรทุกไว้ให้พร้อม เมื่อถึงเวลาจะนำรถบรรทุกหนีไปทันที จากนั้นคิมได้เดินมาที่รถบรรทุก เพื่อที่จะเตรียมความพร้อม แต่เขาก็มาเจอจองซุกและมินจองพอดี มินจองได้เค้นเอาข้อมูลจากคิมว่า ดูเรื่องอะไรเกี่ยวกับรถบรรทุกมากแค่ไหน คิมก็ได้บอกสิ่งที่เขารู้มาทั้งหมด และหนึ่งในข้อมูลนั้นก็ทำให้จองซุกนั้นรู้ว่าคนในทีมเขาหนึ่งคนยังมีชีวิตอยู่ นั่นก็คือพี่เขยของเขานั่นเองครับ จองซุกได้บุกเข้าไปช่วยพี่เขยของเขา แต่กลับมาที่มินจองที่กำลังยืนเฝ้าคิมอยู่ที่รถบรรทุก และในจังหวะนั้นผู้กองโซก็ได้เดินมาเจอทั้งสองพอดี มินจองและผู้กองโซได้ทำการเปิดฉากต่อสู้กัน แต่ก็เป็นทางด้านมินจองเอาชนะไปได้ ส่วนทางด้านจองซุกและพี่เขย ทั้งสองนั้นหนีจ่าหังและลูกน้องไม่พ้น ทั้งสองโดนลูกน้องของจ่าหังล้อมไว้ และเป็นทางด้านพี่เขยที่หยิบปืนขึ้นมาเพื่อที่จะยิงต่อสู้ แต่ก็โดนจ่าหังลอบยิงจากด้านหลัง จึงทำให้พี่เขยตายในทันที จองซุกเห็นดังนั้นก็ได้ลุกขึ้นสู้อีกครั้ง แต่ก็เป็นจ่าหังคนเดิมที่ลอบยิงจากด้านหลัง แต่ยังไม่ทันที่จ่าหังจะได้ยิง มินจองก็ได้ขับรถบรรทุกบุกเข้ามาช่วยจองซุกพาหนีออกไปได้ ทางด้านจ่าหังได้นำลูกน้องขับไล่ล่าจองซุกและมินจอง แต่โชคดีที่มีจูนิ จุนอี และพ่อของเธอขับรถเข้ามาช่วยได้ทัน จนในที่สุดจ่าหังและลูกน้องก็โดนฝูงซอมบี้เล่นงาน จึงทำให้พวกเขาทั้งหมดรอดมาได้ แต่พวกเขาก็ไม่รู้เลยว่า ผู้กองโซนั้นแอบตามพวกเขามาแบบเงียบๆ พอพวกเขามาถึงท่าเรือ รถของจูนิก็โดนผู้กองโซนั้นขับชนจนเสียหลัก ผู้กองโซได้จับจูนิไปเป็นตัวประกัน แต่ก็ได้จุนอีช่วยไว้ได้ โดยที่จุนอีใช้รถบังคับขับไปชนผู้กองโซจึงทำให้เขาตกใจ และเป็นจังหวะนั้นที่จูนิหนีออกมาได้ หลังจากที่จูนิหลุดไปได้ ผู้กองโซก็ได้ลั่นไกหมายจะฆ่าจุนอี แต่ทว่าพ่อของมินจองได้ใช้ตัวเองรับกระสุนแทน จึงทำให้มินจองนั้นมีจังหวะหยิบปืนขึ้นมายิงผู้กองโซ แต่มันก็ช้าไปผู้กองโซได้ไหวตัวทัน เขาจึงยิงใส่มินจองไปที่ต้นขา และผู้กองโซก็ขึ้นรถบรรทุกขับหนีขึ้นเรือไป ทางด้านผู้กองโซที่ขึ้นเรือมาได้สำเร็จแล้ว หัวหน้าทีมสองก็เห็นว่าคนที่นำรถบรรทุกมาส่งนั้นไม่ใช่จองซุก หัวหน้าทีมจึงได้ทำการยิงผู้กองโซ แต่ผู้กองโซไม่ได้ตายในทันที ผู้กองโซได้ใส่เกียร์ถอยหลังและเหยียบคันเร่งให้รถไหลไปขวางประตูไว้ และหลังจากนั้นฝูงซอมบี้ก็วิ่งกรูมาในเรือ และคนที่อยู่ในเรือนั้นได้ตายทั้งหมด ส่วนทางด้านมินจองและคนอื่นๆ พ่อของมินจองได้เสียชีวิต หลังจากนั้นไม่นานก็มีฮอจากกองทัพบินมาช่วยทั้งสี่ แต่ในจังหวะที่พวกเขาวิ่งไปขึ้นฮอ ก็มีฝูงซอมบี้วิ่งตามมาด้วย มินจองจึงตัดสินใจใช้ตัวเองเป็นเหยื่อล่อ ให้ฝูงซอมบี้เปลี่ยนเป้าหมายมาที่เธอ ตัดมาที่จูนี้ที่เขาวิ่งมาถึงฮอ และจูนี้ก็ขอให้เจนนั้นอย่าเพิ่งเอาฮอขึ้นให้รอแม่ของเธอก่อน ส่วนทางด้านของมินจองนั้นรู้ว่าตัวเองนั้นไม่รอดแน่ๆ จึงจะหยิบปืนขึ้นมาเพื่อที่จะฆ่าตัวตาย ส่วนจองซุกที่รู้สึกผิดกับเหตุการณ์ครั้งก่อน เขาจึงได้ฝ่าฝูงซอมบี้ไปช่วยมินจองออกมาได้สำเร็จ และหนังก็จบลง เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับมหากาพย์ Train to Busan ภาคสองนะครับ สำหรับข้อมูลที่ตกหล่น ก๊อฟต้องขออภัยไว้มาณที่นี้ด้วย และถ้าคุณผู้ชมชอบมหากาพย์ Train to Busan ก๊อฟก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ก๊อฟด้วยนะครับ และหนังที่ก๊อฟจะหยิบมาทำมหากาพย์เรื่องต่อไปนั้นจะเป็นเรื่องอะไร กดกระดิ่งไว้เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของก๊อฟนะครับ สำหรับวันนี้ก๊อฟต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ